มาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบแล้ววันนี้เราจะมา อี น้องอัน อย่านะอย่าดื้อนะ น่ารักจังเลยขนนุ่มจังเลยอาบน้ำใหม่ใช่ไหมวันนี้เราจะมารีวิวป๊อปอิทอ่ะ ยาของแม่ วันนี้เราจะมารีวิวป๊อปอิท ที่เราไปซื้อ ฟังเสียง ไปดูกัน มาแล้ว นี่คือป๊อปอิทอันนี้ไม่ใช่ของเพื่อนนะ อันนี้ มันเหมือนกับของแพรวาใช่ไหม เพื่อนเรา เหมือนกันเลย ไปเจออันสุดท้ายพอดี อันนี้มี นี่นะคะแล้วก็ ปิกาจูตรงนี้มันใหญ่เวอร์ตรงนี้โคตรเล็ก หมุนกลับอันนี้มี27ปุ่มส่วนอันนี้มี40ปุ่มนะคะ ฟัง ทุกคน เรียบร้อยนะก็จะมีรูปปิกาจูโปเกมอนโปเกมอนไอ้นังกามูโนเมตุอานุอิมิเทบิตุ แล้วก็ ใส่ลุงนะคะ กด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  โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะบ๊ายบาย กด กระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดด้วยนะบาย ฮิอิ จือเอ้ยไม่ดีกว่า